สบายดี เอฟ ซี ทุกคนมื้อนี้เนาะแม่น้องเบลล่าสิเฮ็ดอาหาร กินตอนสวยเนาะ จะเฮ็ดปิ้งปลาย่อนกับตำหมักถั่วเนาะทุกคน เราจะไปเบิ่งวิธีเฮ็ดเนาะขั้น ขั้นเบื้องต้นเนาะ ตอนทำบิดต้องเฮ็ดจั่งใดหั้นนะ วิธีดังไฟนะทุกคน ขั้นตอนเนาะจะปิ้งปลาเนาะ เพื่อเราจะได้กินกะบ่ได้ง่าย เพราะว่าอยู่คนเดียวพอเบลไปการแล้ว นี่ปลาย่อนของเราเนาะในขณะที่ว่า นี่แม่นปลาย่อน ปลาย่อนน้ำโขงทุกคน อยู่ไทยเขาก็เอิ้นปลาย่อนบ่ อยู่ไทยเขาเอิ้นปลาหยังนี่ อยู่ลาวเอิ้นว่าปลาย่อน หลังจากเราล้างปลาสะอาดแล้วเราจะ มาเอือบใส่เกลือแป้งนัวเนาะ เพื่อจะปิ้ง นี่การเอือบของเราเนาะ เอือบใส่เกลือแป้งนัวเรียบร้อยแล้วทุกคน หลังจากนั้นเราก็จะมาปิ้ง ถ้าไฟติดอีกจักหน่อยเนาะจะปิ้ง ตอนนี้ไฟเราก็เริ่มติดแล้วเนาะทุกคน ดังได้อยู่เนาะ ดังเป็นอยู่ เริ่มแล้วเราจะได้ปิ้งปลาแล้วบัดนี้ เราต้อง ปิ้งใส่ถ่านแบบนี้มันจึงหอม มันจึงแซ่บปิ้งปลานี่เนาะ นี่เราก็จะเอาหมักถั่วมาตำนะทุกคน ไปตลาดปลอดสารมานี่ซื้อหมักถั่วมาเนาะ เราจะตำหมักถั่วมา หมักนาวเนาะ หมักนาวเอาสองหน่วย สองหน่วยก็ได้แล้ว มีหมักแตงนำได้แต่ว่าสิตำหมักถั่วมื้อนี้กินกับปิ้งปลาเนาะ ตอนนี้ก็ได้หมักถั่วมาแล้ว ตอนนี้ได้หมักถั่วมาแล้ว ล้างมะเขือเนาะ เอาไปตำ มะเขือเฮานะทุกคน เอาไปตำมะเขือ โขก อันนี้สา อย่ามันบ่พอกันกินเนาะ เพราะว่าพอพอน้องเบลเพิ่นมาแต่เวียงแล้ว มีแม่ตู้เบลพ่อตู้เบลมีเบลเนาะ เราจะไปเอามาอีก บ่พอ เอาอีก อย่ามันบ่พอกันกินเนาะ เราจะตำหมดเลย เราเอามาถั่วมาเพิ่มเลยเนาะอย่ามันบ่พอกิน กินให้หมดเด้อบัดนี้นะ จานหนึ่งเลย ปลากัน กำลังปิ้งปลาทุกคนใกล้สิได้กินแล้วจังไหนก็ได้กินแล้วเนาะ สีสันเป็นตาแซ่บบ่ปลาปลานี่มันมันๆเด้อทุกคนแซ่บปลานี่นะ ชื่อว่าปลาย่อนเนาะคนลาวเอิ้นว่าปลาย่อน
ปลาน้ำคลอง
ปลาย่อนน้ำคลองบ่ว่าต่างประเทศสิเอิ้นหยังเนาะ นี่ทุกคน แต่แซ่บบ่ตอนนี้เราจะเอาอันนี้กวบเนาะ ให้มันสุกไว เอาสามกวบไว้ให้มันสุกไวอบให้มันสุกไวเด้อ ตอนนี้เรากำลัง จะสวยข้าวนะทุกคน สวยข้าวเหนียวเอาอุ่นข้าว ใกล้จะสุกแล้ว มันสุกแล้วอุ่นให้มันร้อนซื่อๆนะ เพราะว่าอยากกินร้อนๆมันจึงแซ่บ ตอนนี้เรากำลังเสิร์ฟข้าวอันซีสวยข้าวทุกคน บ่ต้องให้ร้อนเลย วิธีสวยข้าวอยู่ลาวมันเป็นจังซี่เด้อ ข้าวเหนียวเราอุ่นอุ่นให้มันร้อน เบลเบลก็สิมากินนำหวะ ร้อนเด้อลูกเด้อบ่บ่จับเด้อ ร้อนโอะเด้อ ร้อนโอะลูกบ่เอา ควรซื้อข้าวเฮากะอนาถามาก ตอนนี้แม่ เข้ามาแล้ว ถ้าแต่ปลาสุกเนาะแล้วก็สิตำมักถั่วแล้วก็จก <laughs> อ่ะ ตอนนี้เรากำลังจกเอาปลาแดกเนาะทุกคน ปลาแดกดิบ เราจะ เอาะเอาะให้มันสุกเนาะ เพื่อมาตำมักถั่ว กินดิบเนาะ ขั้นตอนการเอาปลาแดก ให้มันสุก แล้วเราจะตำมักถั่วเลยนะทุกคน เดือดๆแบบนี้คือสิสุกแล้วแหละ เราสิมาตำมักถั่วนะทุกคน เราต้องตำให้มันแหลกๆมักถั่วเนาะ เราอยาก ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังมันจึงแซ่บ แล้วแต่คนมัก มักตำมุนๆก็ ก็ได้ ใส่น้ำปลาแดกที่เราเอาะเนาะทุกคน เราตองเรียบร้อยแล้วเนาะ เราจะพอก่อนเพราะว่าเราย้านมันเค็ม จากนั้นจะปาดมะนาวใส่หน่อย มะนาวนี่แม่น มะนาวกกพ่อเราเองปลูกเนาะฝากมาให้ยังบ่หมดปานนี้ เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังกิน ตอนนี้แล้วแล้วนะทุกคน น่ากินบ่มาได้กินนำกันเด้อตำบักถั่วกับปิ้งปลาเนาะ ฮ้อนๆเลย
เบลไปกินป่าเด้อเบลไปกินป่าเด้อ
เอามาเฮ็ดจานอันนี้ แซ่บบ่เบล เบลมากินปลาเบลนะ
โอ้ยแม่โอ้ย
เบลมากินปลาหลาย
อ้ำอ้ำอ้ำ
เบลมากินปลากันบ่แม่นปลานี่เบลบ่กิน
อ้ำ
มาได้ทุกคนเรากำลังสิกินเนาะ
อืมไม่จับ
นี่คนกำลังจะกินเนาะ ปลาเป็นปลาย่อน ปลาย่อนน้ำของบ้านเรา สดๆเลยปิ้งหาก็แล้วปิ้งกินเองเนาะ
เอาไปให้ เบลตัวนี้อีกนะเด้อ
อืม มาเด้อกินนำกันเด้อ
เนี่ย เช้าหรือเปล่าลูก
ตำบักถั่วกินกับตำบักถั่วเป็นตาแซ่บบ่
ฮ้อนว่ะ
ฝีมือเราเองเนาะ <laughs> ทุกคนตำบักถั่ว แซ่บๆ อืม ข้าวฮ้อนๆปิ้งปลาก็ฮ้อน
อืม
แซ่บแม่ง ตัวนี้ก็แม่นอาหารคนลาวที่ว่า มักกินเนาะ ปิ้งปลาตำบักถั่ว ข้าวร้อนๆ ขออนุญาตเด้อกินข้าวเที่ยง แซ่บหลาย
ทุกคนเฮากินข้าวแล้วแล้วเนาะ หลังจากเฮากินข้าวแล้วเฮาก็ได้มาร้านเนาะ มาเปิดร้าน อยู่ร้านคนเดียวปกติเนาะ ฝากทุกคนติดตามเฮาแบบนี้ตลอดไปเด้อ ขอขอบใจหลายๆที่ว่าทุกคนติดตามเฮา ตลอดมาเลยแหละทุกคน แล้วขอให้ทุกคนเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวย เงินทองไหลมาเทมาเด้อ เฮ็ดหยังทำหยังก็ขอให้ได้ให้ดีเนาะ บ๊ายบาย